รู้หรือไม่ว่าการฉีดโบท็อกเนี่ยช่วยทำให้การเติมไขมันเนี่ยไขมันติดดีขึ้น วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันครับในคลิปนี้ โดยทั่วไปเนี่ยการเติมไขมันเนี่ยทฤษฎีมันจะเป็นการปลูกถ่ายเซลล์เข้าไปอยู่ที่ใบหน้าเรา เซลล์เนี่ยมันจะติดดีแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเซลล์เนี่ยมันอยู่นิ่งได้แค่ไหน ถ้าเซลล์อยู่นิ่งได้มากขึ้นเท่าไหร่ การสร้างเส้นเลือดเข้ามาเลี้ยงเซลล์เนี่ยมันก็จะยิ่งดีขึ้นเท่านั้น โอกาสติดของเซลล์เนี่ยก็จะมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเซลล์ที่ฉีดเข้าไปเนี่ยเป็นเซลล์ไขมันอยู่บนใบหน้าเราแล้วอยู่นิ่งได้เนี่ยโอกาสติดของเซลล์มันก็จะมากขึ้น โบท็อกเนี่ยมันช่วยทำให้กล้ามเนื้อของใบหน้าเราเนี่ยมันคลายตัวมันไม่ขยับ พอกล้ามเนื้อไม่ขยับเซลล์มันก็จะไม่ขยับไปตามกล้ามเนื้อบนใบหน้าเรา เส้นเลือดมันก็มาเลี้ยงได้ดีมากขึ้น โอกาสติดของเซลล์ไขมันก็จะมากขึ้นนะครับ โดยประสิทธิภาพการฉีดของโบท็อกเนี่ยว่ามันมีผลต่อการเติมไขมันหรือการติดของไขมันมากน้อยแค่ไหนเนี่ยได้รับงานวิจัยรองรับอย่างชัดเจนนะครับว่าเมื่อมีการฉีดโบท็อกร่วมกับมีการเติมไขมันเนี่ยเมื่อเทียบกับ กลุ่มที่ไม่ได้มีการฉีดโบท็อกก่อนเนี่ยแล้วก็มีการเติมไขมันเนี่ยกลุ่มที่มีการฉีดโบท็อกร่วมกับเติมไขมันเนี่ยจะมีผลของการติดของไขมันเนี่ยมากกว่าอย่างชัดเจนนะครับบริเวณที่มีผลอย่างชัดเจนก็คือหน้าผากบริเวณกระบอกตาล่างนะครับเพราะฉะนั้นการฉีดโบท็อกก่อนหรือพร้อมกับการเติมไขมันเนี่ยจะช่วยเสริมประสิทธิภาพของการติดของไขมันทำให้ไขมันติดมากขึ้นและในขณะเดียวกันการเติมไขมันผลของสเต็มเซลล์เนี่ยมันทำให้ผิวหนังผิวหน้าของเราเนี่ยมันมีคุณภาพที่ดีขึ้นดู bright มากขึ้นก็จะช่วยส่งเสริมการฉีดโบท็อกเพราะฉะนั้นการฉีดโบท็อกและการเติมไขมันมีประสิทธิภาพที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน